ค่ะสำหรับเรื่องของการที่เราจะสามารถที่จะ retain คน Gen Y อย่างครูฝึกที่ Fitness First นะคะ สิ่งสำคัญข้อแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าความต้องการของน้อง Gen Y ของเราจะไม่เหมือนกับคนทั่วๆไป ข้อแรกเราจะต้องสามารถที่จะมีสิ่งที่มีสีสันในชีวิตให้กับเขาให้ได้ก่อน ทุกๆ สิ่งที่เป็นงานที่ เอช อาร์ หรือว่าองค์กรในการทำเนี่ยจะต้อง add ในสิ่งที่เป็นสีสันเข้าไปให้กับเขาได้ อันดับแรกรายได้ต้องชัดเจน มีโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเขา เพราะเด็กสมัยนี้เข้ามาเสร็จปุ๊บเขาต้องการว่าเขามีรายได้ที่เพียงพอไหมในการที่เขาจะเติบโตขึ้นไป ตัวที่สองนอกจากรายได้ต้องมี career path น้องที่อยู่ในองค์กรของเราต้องรู้ว่าเติบโตไปข้างหน้าได้ยังไงบ้าง ตัวถัดไปนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการที่เขาได้มีโอกาสแสดงออก เด็ก Gen Y จะเป็นเด็กที่รู้ว่าอยากจะได้รับการ recognize อยากจะให้รู้ว่าตัวเองสำคัญยังไงกับองค์กร ดังนั้นสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ก็คือว่าเราจะต้องทำให้เขาสามารถได้แสดงออกในสิ่งที่เขาเป็น และให้โอกาสเขาในการที่เขาได้นำเสนอตัวเองอย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเข้ามาเป็นครูฝึก เราต้องให้เขารู้ว่าเขาสามารถจะขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ เขาต้องสามารถที่จะมีการฝึกอบรมที่พัฒนาของเขาได้อย่างชัดเจน อย่างใน Fitness First เอง เราก็มีทุกๆ มุมที่สามารถพัฒนาของเราได้ตามแบบนี้ที่พูดไป